โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับผมผม hanazumi ชื่อเล่นฮานะชื่อไทยสมยศนะครับผมกำลังอยู่ที่ไทยนะครับแล้ววันนี้ผมจะพูด พัสดุนะครับวันนี้พัสดุมาถึงบ้านผมเอ๊ะพัสดุจากลาซาด้าเหรอไม่ใช่นะครับพัสดุจาก คุณแม่ญี่ปุ่นใช่ครับชื่อว่าสมยศแต่คุณแม่เป็นของญี่ปุ่นนะครับผมแล้วทุกคนสนใจไหมครับว่าคุณแม่ญี่ปุ่นที่มีลูกชายที่อยู่ต่างประเทศส่งพัสดุแล้วข้างในมีอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าข้างในมีสินค้าญี่ปุ่นแน่ๆนะครับผมฟู พัสดุ ทุกคนเห็นไหมครับว่า โครงใหญ่มากโครงนี้หนักด้วยนะครับโอเคลองพูดพัสดุนะครับ ว้าว โอเคสินค้าแรกนะครับผมนี่นะครับ เบเบ้ หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่น ลองเลยนะครับหนังสือพิมพ์ใช้แต่บาโบใช่ไหมครับโอเคต่อไปนี้นะครับ เบเบ้ บาโบ สินค้านี้ดีมากมากเลยนะครับถ้ามีเวลาว่างๆนะครับผมเราเล่นบาโบนะครับผมแบบนี้นะครับ โอ้โห โอเคต่อไปสินค้าญี่ปุ่นจริงๆนะครับผมเป็นขนมญี่ปุ่นด้วยนี่นะครับ คาคิโนทาเนะ คาคิแปลว่าลูกปลาทาเนะแปลว่าเมล็ดก็เลยคาคิโนทาเนะแปลว่าเมล็ดของลูกปลาเอ๊ะคนญี่ปุ่นกินเมล็ดของลูกปลาเหรอไม่ใช่นะครับนี่เป็นขนมนะครับแค่รูปคล้ายๆกับเมล็ดของลูกปลานะครับขนมที่เป็นนิยมในประเทศญี่ปุ่นด้วยรสชาตินะครับรสชาติ โอโคโนมินะครับผมโอ้โหน่าอร่อยมากๆโอเคลองกินดีกว่านะครับผมอาจจะคนไทยไม่ค่อยรู้จักนี่ครับ นี่คือคากิโนตาเนะแล้วก็มีพีนัทด้วยนะครับรสชาติคากิโนตาเนะคือเผ็ดนิดนึงแล้วก็เค็มนิดนึงนะครับผมลองชิมนะครับผมครบครบด้วยนะ อื ม อืม รสโอโคโนมิจริงๆนะครับผมอร่อยมากโอเคต่อไปครับนี่นะครับโอ้โห อามาคุริ นี่คือเกาลัดหวานๆนะครับผมที่จริงคนไทยก็ชอบเกาลัดใช่ไหมผมก็ชอบกินเกาลัดมากๆนะครับเออสมกับเป็นคุณแม่นะครับผมว่าคุณแม่มีความรู้เกี่ยวกับความชอบของผมนะครับผมผมชอบ เกาลัดมากๆสินค้าต่อไป เบเบ้ คันทรีมามรสชาติเกาลัดที่จริงขนมคันทรีมาขายในประเทศไทยด้วยนะครับแต่รสชาติเกาลัดอาจจะไม่มีในประเทศไทยนะโอ้โห น่าอร่อยมากๆเลยนะครับทุกคนอยากมีขนมนะครับผมต่อไปนี้นะครับเบเบ้ เซมเบ้รสชาติกุ้งที่จริงผมไม่ชอบกินกุ้งนะครับผมกินกุ้งไม่ได้ด้วยแต่ชอบกินขนมที่มีรสชาติ กุ้งนะครับผมสมกับเป็นคุณแม่จริงๆนะครับผมโอเคขนมต่อไปนะครับผมนี่นะครับ เบเบ้ ชีสอัลมอนด์รสชาติวาซาบิ ขนมชีสอัลมอนด์ก็นิยมในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมีเซมเบ้แล้วชีสอยู่ข้างบนเซมเบ้ แล้วอัลมอนด์อยู่ข้างบนชีสนะครับผมอันนี้ก็ น่าอร่อยมากมากโอเคต่อไปนี่นะครับ เบเบ้ อามาคาราพีนัทแปลว่าพีนัทที่มีความเผ็ด ความหวานนะครับผมโอ้โหน่าสนใจมากมากอามาคาราพีนัทนะครับผมอืมอาจจะขนมสุดท้ายนะครับผมขนมสุดท้ายคือ เบเบ้ ชิโอเคนปี นี่คือขนมมันเทศทอด ที่มีรสชาติเค็มๆนะครับผมนี่คือขนมโบราณญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็น่าอร่อยมากๆเลยแล้วต่อไปนะครับโอ้โห ดีมากๆนี่นะครับ เบเบ้ ชาข้าวบาเล่ผมชอบชาข้าวบาเล่มากๆที่จริงยี่ห้อนี้ขายในประเทศไทยด้วยแต่ซื้อในประเทศไทยแพงสมกับเป็นคุณแม่แล้วผมชอบชาเย็นมากๆเลยนะครับคุณแม่ก็รู้นะครับผมก็เลยสอนอันนี้นะครับผม เบเบ้ รอยัลมิลค์ที อ้าว น่าอร่อยมากมากเลยนะครับผม บอกเลยว่าคุณแม่มีความรู้เกี่ยวกับความชอบของผมนะสุดยอดจริงๆนะสินค้าต่อไปคือนี่ครับ เบเบ้ ปลาแห้งๆใช้อันนี้เวลาทำอาหารนะครับอาหารญี่ปุ่นต้องใช้ปลาแห้งๆนะครับเราเรียกว่านิโบชินะครับน่าจะเป็นปลาอิวาชินะใช้ทำอาหารก็ได้กินอันนี้ก็ได้นะครับผมวิธีทานนิโบชิแกะหัวนะครับผมแกะหัวแล้วกินนะครับอร่อยทุกคนอย่าไม่หมดนะครับโอ้โหเยอะจริงๆนะแนะนำแล้วขึ้นดีกว่าข้าวญี่ปุ่นผงโรยข้าวญี่ปุ่นสาหร่ายสำหรับข้าวผัดซุปข้าวโพดกระป๋องตัวแดงกระป๋องทูน่าคุกกี้ญี่ปุ่นที่สำคัญนะครับผมชอบทุกทุกสินค้านะครับผมสมกับเป็นคุณแม่มีความรู้เกี่ยวกับความชอบของผมนะครับผมของกินไม่มีแล้วนะครับแล้วต่อไปนี้นะครับเบเบ้เสื้อกันฝนนะครับผมใช่ไหมใช่แล้วครับใช่แล้วครับเสื้อกันฝนญี่ปุ่นนะครับผมเสื้อกันฝนของเทระไฮกานะครับผมลองใส่ดีกว่าช่วงนี้ประเทศไทยฝนตกบ่อยนะครับผมก็ดีใจมากเลยนะครับแล้วสินค้าต่อไปโอ้โอ้อันนี้อะไรวะนี่อะไรโอ้กางเกงในน่ารัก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 นะครับผมชอบชอบนะแล้วยังมีกางเกงนะครับผมนี่นะครับบอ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 อันนี้ป้ายของร้านคากิโกริใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อกางเกงในนี้อืมไม่ค่อยชอบครับโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับคุณแม่ก็บางครั้งทำผิดนะครับแล้วสินค้าสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่าสินค้านี้หนักมากเป็นหนังสือนะครับผมนี้นะครับเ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 บหนังสือของคินนิกมันจริงเหรอผมไม่เคยอ่านหนังสือคินนิกมันไม่เคยดูอนิเมะคินนิกมันด้วยแล้วนี่คือสารานุกรมของคินนิกมันนะครับถ้าดูหนังสือนี้แล้วเราจะรู้ว่ารายละเอียดของ character คินนิกมันนะครับผมแต่ผมไม่รู้จัก ทุกๆ character นะครับ story กินิกมันก็ไม่เดินหนังสือนี้ราคา มากกว่าหนึ่งพันบาทแล้วผมไม่เคยดูกินิกมันไม่มีความรู้กินิกมันด้วยแต่คุณแม่สอนอันนี้รู้สึกว่าสอนหนังสือนี้ทำไมที่จริงผมไม่ได้เจอกับคุณแม่ประมาณสองปีแล้วนะครับคุณแม่หายไปความรู้เกี่ยวกับความชอบของผมหรอ เด็กสาวคนหนึ่งเขามีตุ๊กตาชื่อว่าเมรี่ซังจำเมรี่ซังตอนนี้อยู่กองขยะทำอะไรดีทำอะไรดีในเวลานั้นโทรมาอีกครั้ง